สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันใน เอ็น บี ที News ข่าวดึกประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ คุณอั๋น ดรมนัสตั้งสุข และเมย์กนกนวลจรัสกุลหงส์ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีน้องเมย์ด้วย
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ต้องบอกว่าทั่วฟ้าเมืองไทยนะอากาศเย็นแล้วนะ
อืม อากาศเย็นและกรุงเทพหลายท่านบอกว่าตื่นมางงเหมือนกันนะวันก่อนเพิ่งฝนตก
ครับ อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีฝุ่นมาอีก
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีลมหนาวพัดผ่านเข้ามาอีกด้วย
อือหือ ใช่ก็จะอากาศเย็นต่อเนื่องทั้งสัปดาห์นะแต่ว่าล่าสุดเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนเราจะเข้าข่าวดึกเนี่ยก็กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วนะฮะเรียบร้อยว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สัปดาห์ที่สี่ของเดือนกุมภาพันธ์ประมาณต้นต้นสัปดาห์
ค่ะ อา
แต่ว่าปีนี้เนี่ยจะร้อนค่าอุณหภูมิอาจจะสูงกว่าปกติกว่าปีก่อนปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก
ค่ะ อืม
สามสิบ ห้าจุดแปด
นี่ก็ว่าร้อนแล้วนะคะ
แต่ปีนี้จะสูงยาวนานจนถึงประมาณพฤษภาคมอยู่ที่ราวๆประมาณสัก
ค่ะ อื ม
สี่สิบสาม ถึงสี่สิบสี่จุดห้า
ค่ะ โอ้โฮเตรียมความพร้อมเลย
อุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติอะ
ค่ะ
อ่ะเรื่องของสภาพอากาศก็ว่ากันไปดูแลสุขภาพกันด้วยแต่ว่าเรื่องของคดีเด็กห้าคนหรือว่าเยาวชนทั้งห้าคนที่ไปก่อคดีฆ่าป้าบัวผัน
เออ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องแยกกันเป็นสองส่วนนะครับก็คือเรื่องของคดีก็ต้องว่ากันไปเรื่องของบทลงโทษเรื่องของลุงเปียกอันนี้ก็ต้องว่ากันไปในส่วนของตำรวจนะฮะก็อาจจะโดนเรื่องของกฎหมายอุ้มหายก็ว่ากันไปเราไปดูในส่วนของเด็กทั้งห้าคนก่อนคุณผู้ชมครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนส่งตัวเด็กชายโกะและเด็กชายเชนผู้ต้องหาคดีฆ่าป้าบัวผันให้กับทางพนักงานอัยการจังหวัดสระแก้วและพนักงานสอบสวนเพื่อสอบปากคำร่วมกับทีมสหวิชาชีพพร้อมกับก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคดีอื่นอีก
ค่ะ อืมต้องแยกส่วนกันเลย ค่ะ
สามถึงสี่ คดีส่วนนายแบงค์ถูกนำตัวมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้ทำการส่งตัวเด็กชายโกะและเด็กชายเชนซึ่งเป็นสองในห้าเยาวชนแก๊งลูกตำรวจผู้ต้องหาคดีฆ่าป้าบัวผันให้กับทางอัยการจังหวัดสระแก้วและพนักงานสอบสวนร่วมกันสอบปากคำพร้อมกับทีมสหวิชาชีพแล้วยังมีการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีอื่นๆ อีก สามถึงสี่ คดี ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้ถูกคุมตัวมาด้วยรถควบคุมตัวของผู้ต้องหาโรงพักอรัญญประเทศ สวมเสื้อยืดสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีดำ แล้วก็ใช้เสื้อคลุมหัวเอาไว้ แล้วก็ถูกนำตัวขึ้นไปสอบปากคำที่ชั้นสอง แล้วก็มีแม่ของทั้งเด็กชายโกะแล้วก็แม่ของเด็กชายเชนเดินทางไปร่วมฟังการสอบสวนของทีมสหวิชาชีพด้วยนะครับซึ่งเด็กชายเชนเนี่ยเป็นลูกตำรวจ
ค่ะ
ยศร้อยตำรวจตรีตำแหน่งรองสารวัตรสืบ หนึ่งในห้าโจลูกตำรวจแก๊งตังไม่ออกเนี่ยนะฮะที่ตำรวจเขามีการนำหมายศาลจังหวัดสระแก้วเข้าตรวจค้นเมื่อวานนี้แล้วปรากฏว่าพอไปค้นบ้านเนี่ยน้องเมย์คุณผู้ชม
อืม
ก็ไปพบสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือว่าปืนบีบีกันอีกสองกระบอก
ค่ะ อื้อฮือ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับคดีฆาตกรรมป้าบัวผันเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ทางตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาเป็นเด็กและเยาวชนได้ทั้งหมดห้าคน นำตัวมาสอบสวนโดยทีมสหวิชาชีพแล้วก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงแค่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็ผลตรวจข้อมูลทางโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานการสืบเสาะของสถานพินิจเท่านั้นหลังจากนี้ไปก็จะสามารถ สรุปสำนวนคดีส่งไปยังพนักงานอัยการเพื่อฟ้องต่อได้แล้วนะครับ
ส่วนการนำตัวเด็กชายโกะแล้วก็เด็กชายเชนมาสอบสวนเพิ่มเติมในวันนี้ ต้องเรียกว่าเป็นขยายผลในคดียังกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พอมีประเด็นเรื่องของป้าบัวผัน ผู้เสียหายเนี่ยใช้คำว่ามากันเพียบเลยนะพี่หานคุณผู้ชม
อืม
แล้วคดีเนี่ยโอ้โหทางเพศก็มีไปทำร้ายร่างกายเขาก็มี
ครับ
แล้วณเวลานี้เจ้าหน้าที่สอบสวนเพิ่มเติม หากว่าใช้คำว่าเช็คบินก็ไม่ผิดเลยนะ
อืม เช็คบิลย้อนหลัง
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าพอไปเจอคดีที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเด็กชายเชน แล้วก็เด็กชายโกะเนี่ย
ครับ
รวมแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด คดีเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นคดีที่ สอง สาม แล้วก็ สี่ เป็นความผิดเกี่ยวกับเพศด้วย ผู้เสียหายอย่างที่บอกว่าแจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว บางส่วนก็บอกว่าไม่คืบเลยพอมีคดีป้าบัวผันก็ดีใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีความคืบหน้าของคดีด้วย
ครับ อือฮึ
แบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างคดีแรกข้อหาร่วมกันกระทำชำเราเด็กอายุ สิบสอง ปี ซึ่งก็มีเด็กชายโกะกับพวกรวม สี่ คนเป็นผู้ก่อเหตุค่ะ คดีที่สอง ข้อหากระทำชำเราเด็กมีเด็กชายโกะเป็นผู้ต้องหา คดีที่สาม ข้อหากระทำชำเราเด็กมีเด็กชายโกะเป็นผู้ต้องหา แล้วก็ยังมีผู้เสียหายเป็นหญิงชาวกัมพูชาด้วยนะคะ ซึ่งสามคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ พนักงานสอบสวนค่ะได้สอบสวนพยานเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วด้วย เหลือเพียงแค่การแจ้งข้อหากับเด็กที่ก่อเหตุทั้งหมดแล้วก็สอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
ครับ
เนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะตำรวจเองก็ได้ทำเรื่องนะคะในการขอเบิกตัวที่ศาลแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำก็คือในวันนี้ ก็แจ้งข้อหาต่อหน้าสหวิชาชีพ แล้วก็ต้องรอผลรายงานประวัติเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าครบทั้งหมดทุกกระบวนการแล้ว
ครับ
ก็สามารถส่งฟ้องต่อศาลได้เช่นเดียวกันค่ะ
แต่อย่างเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมน้องเมย์ประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับบอกว่า พนักงานสอบสวนแล้วก็ผู้ปกครองของนายแบงค์ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาแก๊งลูกตำรวจเนี่ย ก็ถูกตำรวจคุมตัวมาสอบเพิ่มต่อหน้าทีมสหวิชาชีพนะครับเป็นคนแรกเลย
อืม
ในคดีที่มีการขยายผลไปยังคดีอื่นๆแล้วในแบงค์คนนี้ล่ะก็เป็นผู้ต้องหา
ค่ะ
ในคดีความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศที่ผู้เสียหายเขาเข้าแจ้งความเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคดีที่สองคดีที่สามหรือแม้แต่คดีที่สี่อย่างคดีที่สองเนี่ยก็มีข้อหากระทำชำเรา
ค่ะ
มีเด็กชายโก๊ะเนี่ยเป็นผู้ต้องหา แต่ในแบงก์ก็ไปร่วมด้วย
ค่ะ อืม
พอไปสอบเพิ่มเนี่ยฮะก็เลยรู้ว่ามันมีเหตุ
ค่ะ
เข้าไปร่วมด้วย คดีที่สามก็เหมือนกัน ข้อหาไปกระทำชำเรา ก็มีเด็กชายโก๊ะเป็นผู้ต้องหาผู้เสียหายเป็นหญิงชาวกัมพูชา ในแบงก์ก็ไปมีเอี่ยวด้วย
อืม ทุกคดีเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนเช็คย้อนหลังหมดเลย
อืมค่ะ
นะ
แล้วต้องบอกว่ายาวเลยนะแต่ละคดีเองผู้เสียหายก็
ครับ
โอ้โห เยอะด้วยไม่รู้ว่าจะมีมาเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะคะ
อืม
และหลังจากเกิดคดีนี้นะ คือก็มีการทำงานของท่านตำรวจ ซึ่งก็สั่งการในพื้นที่เลยนะคะ เราจะเห็นจากเยาวชนต่างๆอายุ
ฮะ
สิบถึงสิบห้า ปีหลังสี่ทุ่มเนี่ย ไม่ให้ออกจากบ้านแล้วนะ
เคอร์ฟิว
ต้องมีผู้ปกครองถึงจะออกด้วยเท่านั้น แล้วก็นำร่องกันไปแล้วด้วยนะพี่อั๋น
ฮะ
นนทบุรี สมุทรปราการ เชียงใหม่ แล้วก็สระแก้วเนี่ยแหละ
อืม ครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นการรื้อระบบมาตรการต่างๆเลย
ที่นนทบุรีเมื่อเช้ามืดก็ฟ้าสางปฏิบัติการฟ้าสางที่เมืองนนท์
ค่ะ อืม ค่ะ
โดนไปสามสิบราย
เออ ไปบุกจับน้ำกระท่อมด้วย
นะ
มีแต่เยาวชนทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่